มุงหลังคาและติด flashing ต้องละเอียดขนาดไหน วันนี้พาไปดูตัวอย่างงานที่ทำแบบตามมาตรฐานครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นการมุงหลังคานะครับ แต่ว่าผมจะไม่พาดูในเรื่องของโครงหลังคานะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ดูวันหลังครับ วันนี้เราจะพูดถึงการมุงหลังคา และการติด flashing ตามมาตรฐานกันครับว่าเป็นยังไงครับ คลิปนี้อาจจะไม่ถูกใจช่างหลาย ๆ คนนะครับ แต่นี่คืองานมาตรฐานครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือแผ่นหลังคานะครับ ก็จะเห็นว่าบ้านหลังนี้ครับ slope ไม่ได้นะครับ องศาไม่พอ เพราะฉะนั้นการมุงหลังคาแบบปกติก็จะเกิดปัญหาการรั่วซึมครับ แต่นี้นะครับเรามีวิธีการมุงแบบไม่ให้เกิดปัญหาการรั่วซึม ซึ่งรายละเอียดการมุงแบบไม่ให้เกิดปัญหาการรั่วซึม ผมเคยทำไว้ในช่อง TikTok YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ สามารถหาดูได้ย้อนหลังนะครับ เนื่องจากปลายหลังคานะครับ มีความไม่ slope นะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาการน้ำย้อนครับ อันนี้ผมก็ทำการพับปลายแผ่นนะครับ หักลงไปครับ พอเวลาน้ำวิ่งมาก็จะย้อนกลับเข้าไปไม่ได้ครับ เพราะปลายแผ่นบังคับให้น้ำไหลลงสู่รางครับ ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับ จะสามารถตัดออกหรือไม่ตัดออกก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำไม่ต้องตัดออกครับ เพราะว่าถ้าเป็นหลังคาที่ไม่มี PU foam ให้ตัดออกนะครับ แต่อันนี้เนื่องจากมันมี PU foam นะครับ ส่วนเนี้ยนะครับก็จะเป็นเหมือนชายคาที่ยื่นออกไปครับ ช่วยกันฝนไม่ให้สาดเข้า PU foam ครับนะครับ การยิงสกรูนะครับในปลายแผ่นนะครับ แถวแรกครับก็จะต้องยิงทุกลอนครับเพื่อตั้งแผ่นให้ไม่ดิ้นนะครับ และแถวต่อไปก็อาจจะยิงตัวเว้นตัว มาถึงการติดตั้ง flashing นะครับ อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นโครงเหล็กมาประมาณแค่ 3 เซนนะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้สมาร์ทบอร์ดปิดด้านข้างนะครับ แต่เวลาทำ flashing มาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนะครับคุมลงไปที่ด้านล่างครับ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำรั่วซึมครับ ในส่วนเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ ก็จะทำลักษณะ flashing ออกมาในลักษณะของเป็นเฟรมหุ้มครับ เพื่อที่เวลาเรามองจากด้านบนครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นมุมสวยงาม แล้วก็ดูแข็งแรงครับ มากกว่าการที่มายึด flashing แบบลอยๆนะครับ อันนี้จะให้ความรู้สึกที่แข็งแรงและสวยงามงานดูดีครับ มีราคากว่า แล้วก็ดูมีมิติมาก บริเวณนี้ครับก็จะเป็นปัญหาที่เกิดปัญหาบ่อย เคยเสนอคลิปไปแล้วก็คือ เวลาการยิงสกรูเนี่ยนะครับ อันนี้คือเราต้องยิงที่หลังลอนนะครับ พอมาถึงตรงนี้มันถูก flashing ครอบไว้นะครับ บางคนหลาย ๆ คนครับก็จะยิงไม่ตรงหลังลอนนะครับ ก็จะไปยิงตกตรงท้องลอนนะครับ ซึ่งท้องลอนก็จะอยู่บริเวณนี้เหมือนกันครับ เพราะนั้นเวลาที่เราจะยิงก็คือต้องวัดระยะนะครับ center จากหลังลอนถึงหลังลอนครับ อันนี้ก็มีการหาระยะ center แล้วก็หาระยะแปครับ โดยเป็นเส้นตัดไว้ครับ ก็จะเห็นยิงที่หลังลอนนะครับ อันนี้เป็นการยิงรวบนะครับ ส่วนบริเวณนั้นครับ ก็ระยะ 1 ช่วงแปเราก็จะมีการยึดนะครับบริเวณหลังลอนเพื่อไม่ให้ flashing กระพือครับ ก็ยิงตรงระหว่างกลางของทั้งสองแป flashing ก็มีการกรีดฝังผนังและซีลโพลีครับ บริเวณนี้ก็ยิงยึดนะครับ และบากลงลอนอย่างสวยงาม ด้านในก็ติด flashing กันน้ำย้อน